สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจาอัตโขจตุนนังสุทธาวาสากายิกายนางเทวานัง เอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจายันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาสายามาติอรโคตาเทวตาสายยาถาปินามาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสมโยปาวะนะ ปะวานะสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวาเนตานิคะ เหตวาอินทิยานิรคันติปันทิตาติ อรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสีเย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสานุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโหเตภิกขุภควโตปจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยะถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมนสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวา วเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจาตปปะมะกรุง สุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอามนุสานาทัสนังอเปเกสตะมัทคุงอสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทคุงทิสาสภา ภุตาอหงตันจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตะสหสาวยคาภูมากปิลวัฏวาตโตอามันตยิสัทธาสตะสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางชาสหสาเหมวตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางสาตาคิราติสหสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางอิเจเตโสราสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางกุมพิโรราชะขหิโกเวปุลลสะนิเวสนางพินโยนางสตะสหสังยะขานางปยิโรปาสติกุมพิโรราชาขหิโกโสปาคาสมิติงว่านางปุริมันจะที่สังราชาทตะรัตโถปสาสติขันธพานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตสะพหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงว่านางทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชา ยาสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโอโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางอุตตรัญจะที่สังราชากุเบโรตุปสาสติยะขานางอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวานางปุริมาทิสังทตารัตโถทกิเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตตรังที่สัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทละมานาอัถังสุวเนกปิลวัทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนะปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนภาษานาคาเวสาลาซาตัชกากัมพลาสาตราอาคูปายาคาสายาติพิยามุนาทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิราหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาวะพาตโรวาสะวะเสเตอิทิมันโตยาสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานเวคาสาเวปจิติสุจิติจะ ปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนางราหุพัทธมุปาขมุงสมโยพัทัน สมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวาลาหกาวาสูนางวาสโวเสโถสโกปะคาปุรินทโถทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาวิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางอาถาคูสาภูเทวาชลามขิสิขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุไรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสมนาสมานามหาสมานา มนุสามนุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเจจะเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาเวอาคูเวนะ เวคะนะสาสหะโอทาตะไคหาปโมกขา อาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจยาสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยาสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุธาชาติมะขีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมฆะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิติมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมะโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกะวาสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะ สัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมาระเสนาภิกามิปัสสะกันสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหถะพันธะถะราเคนะ พันธะมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตะทาโสปจุทาวติสังกุโธอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะ มะกะรุงสุตวาพุทธสาสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ